ซอยบางๆเลยนะคะพ่อครัวขา ควันควันควันเห็นบ่คะ ควันตวดๆเลย ออกมาจากเตาใหม่ๆหอมขนาดค่ะ ตอนนี้ผู้ถ่ายทำกะหอม อยากส่งกลิ่นให้พี่น้องได้กินนำแฮง สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องอีสานบ้านเฮา Channel นะคะ เป็นรายการช่อง YouTube ที่เฮ็ดอาหารเกี่ยวกับอาหารอีสานนะคะ พ้อกันมื้อนี้ในวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2564 นะคะ เมนูอาหารอีสานที่จะนำเสนอพ่อแม่พี่น้องเฮามื้อนี้นะคะ กะคือก้อยหมูใส่หมากม่วงนะคะ สิมีวัตถุดิบวิธีการเฮ็ด แล้วกะขั้นตอนการเฮ็ดเป็นจั่งใดนะคะ กะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ โดยวัสดุของมื้อนี้กะได้แก่นะคะ หมูนะคะ ย่างไฟนะคะ ย่างไฟบ้านเฮาหอมๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังได้ที่เลยนะคะ หมูนี่บ่ต้องหมักนะคะ เป็นหมูสดเลยนะคะ ตอนนี้กำลังย่างไฟนะคะ จะได้หอมๆนะคะ วัสดุหลักคือหมูเนาะ
เป็นแบบนี้
โดยเครื่องปรุงเฮาเริ่มจากผงนัวนะคะ ผงนัวค่ะ ตัวนี้ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองนะคะ หอมนะคะ พริกป่นป่นเองค่ะ แบบหอมคือกันค่ะ
กลัวมานี่ลูกมันจะโดนไฟแตก
น้ำปลาค่ะ
กินไหม
แล้วก็ผักเฮามื้อนี้นะคะ มี
ไม่มาใหม่
ก้อยใส่หมากม่วงก็ต้องมีหมากม่วงนะคะ ก้อยหมูใส่หมากม่วง แล้วก็มีผักหอมนะคะ ผักสะระแหน่ ผักหอมเปรย์นะคะ หัวหอมนะคะ มื้อนี้นะคะ จวดๆแฮงนะคะ น้ำลายแตกนะคะ เครื่องเคียงนะคะ ผักต่างๆนะคะ หมูนะคะ หอมแฮงนะคะ ว้าว ไฟลุกเป็นระยะระยะ อุ้ย ควันตวดๆเลยนะคะ พี่น้องเห็นบ่ควัน โอ้ ออกมาจากเตาร้อนๆนะคะ หมูเฮาได้ที่แล้วนะคะ จะย่างบ่แห้งปานใดนะคะ เพราะว่าจะเอามาก้อยนะคะ อุ้ย พี่น้องเห็นบ่คะ ควัน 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 ว้าว ว้าว
ไปทิ้งขยะ
ซอยให้หน่อยครับพ่อ ซอยหรือยัง อ่ะ ซอยครับ อู้ เอาไว้นั่นจับไหม อู้ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ โอ้ย ควันว่ะ สุดยอดเลย ซอยบางๆ จั่งสิแซ่บ เข้าเนื้อ เข้าพริก เข้าเกลือนะคะ อุ้ย ควัน พี่น้องเห็นบ่ ควันตวดๆเลย อุ้ย ถ้าส่งกลิ่นหอมไปหน้าจอได้สิส่งกลิ่นหอมไปนำ ยอดนะคะ ว้าว ซอยบางๆเลยนะคะพ่อครัวขา ควัน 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 เห็นบ่คะ ควันตวดๆเลย ออกมาจากเตาใหม่ๆ หอมขนาดค่ะ ตอนนี้ผู้ถ่ายทำก็หอม อยากส่งกลิ่นให้พี่น้องได้กินนำแฮง เอาบางๆนะคุณพ่อ ว้าว หอม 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 ควันตวดๆเลย ขั้นตอนนี้เย้ายั่วใจมากเลยครับ หมูเฮาก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสิเป็นการปรุงนะคะ ปรุงแล้วก็เสร็จพิธีนะคะ แซ่บ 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 เมื่อได้หมูมาแล้วนะคะ เฮาก็ทำการปรุงเลยนะคะ หมูซอยบางๆนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่หยังพ่อ ข้าวคั่วนะคะ ว้าว อย่าเร็วค่ะ ข้าวคั่ว พริกค่ะ พริก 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 ว้าว พริก อะไร น้ำปลาค่ะ โอ้ย หอม หอมข้าวคั่วพี่น้อง โอ้ย ผงชูรสนะคะ ผงชูรสนะคะ โอเคค่ะ ผงชูรสเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอก่อนลูก คนก่อนนะคะ คนก่อน
กูจะทำลูกไม่ดี อย่าเล่น อย่าเล่น
ตอนนี้หายไปไหนหมดล่ะ
ใส่แล้วครับลูก ใส่เป็นเครื่องปรุงแล้วครับ ครับ อย่าทำลูก อย่าทำ มันจะหกนะลูกนะ อ้าว ใส่หมัก โอ้ย หมักม่วงค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตกเลยพี่น้อง หมักม่วงหัวหอมนะคะ พร้อมกันเลย โอเค ว้าว ก้อยมะม่วงพี่น้อง ก้อยหมูใส่หมากม่วงค่ะ โอ้ย น้ำลายแตก ชิม ชิม ใส่น้ำปลาอีกว่าซั่น ว้าว อ้าว ได้ที่แล้วนะคะ ลาบหมูเฮานะคะ ต่อมาตักใส่จานเลยค่ะพ่อ ว้าว อ้าว ได้ลาบหมูแล้วนะคะ โอ้ แซ่บแฮง ก็ฝากนำแน่นะคะ ไผมักไผชอบนะคะ ชอบสไตล์อาหารอีสานนะคะ ความเป็นตัวตนของอีสานนะคะ ฝากช่องอีสานบ้านเฮา Channel ไว้นำอ้อมอกอ้อมใจนำแน่นะคะ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ แล้วก็กดถูกใจให้นำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวแลงก่อนนะคะ